สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านในวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของนักษัตริย์ซีรีส์นะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงนักษัตริย์ที่ เจ็ด ที่ชื่อว่า Punarvasu แล้วนะคะ ถ้าใครมีดาวอะไรอยู่ใน Punarvasu อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกให้กับช่องพี่อุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำอะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ พี่อุ๋ยชอบมาก โอเค นักษัตริย์นี้นะคะ จะตั้งอยู่ระหว่างองศาที่ ยี่สิบ เจมินายไปจนถึง สาม แคนเซอร์ หรือว่ากรกฎนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยก็คือ เป็นธนูแล้วก็คันศรค่ะ วิธีเปิดหานะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็เข้าไปที่ Astro Seek เปิดเลือก Sidereal Chart นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่แท็บนักชัตรา แล้วก็จะเห็นเลข หนึ่ง ถึงเลข ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ให้เราดู สี่ จุดสำคัญนะคะ ก็คือ ลัคนาพระจันทร์ พระอาทิตย์ แล้วก็อัตมาการกาค่ะ โอเค สำหรับนักกษัตริย์ Punarvasu นี้นะคะ มีเจ้าของก็คือดาวพฤหัส สัญลักษณ์ธนูและลูกศร เทพประจำก็คือเทพอดิตี ซึ่งเป็นมารดาของเทพทั้งปวง สีตะกั่ว จุดมุ่งหมายการเกิดมาก็คืออัฏฐะ หมายถึงการค้น การหาทรัพย์สินและความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ ทิศเหนืออวัยวะคือจมูกและนิ้วมือ ความหมายของ Punarvasu เนี่ยคือการกลับมาสู่ความดีอีกครั้ง เพราะว่าปุณระเนี่ยแปลว่ากลับมานะคะ to come back to do it again อะไรเงี้ย ส่วนคำว่าวสุเนี่ยแปลว่าความดีหรือว่าแสงสว่างนะคะ จะหมายถึงบ้านครอบครัวได้ด้วย คนกลุ่มนี้นะคะจะ รู้ว่าตัวเองมาจากไหนและกำลังจะมุ่งไปที่ไหน สร้างสรรค์โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน มักจะเป็นคนใจดีเป็นมิตรร่าเริงชอบการพูดคุย พูดคุยแบบว่าชิดแชทแล้วก็ถกเถียงเชิงปรัชญาเบาๆนะคะ ความที่เจมินายเนี่ยจะชอบพูดเนาะ ส่วนแคนเซอร์จะเป็นราศีแห่งการดูแล ดังนั้นจะมีความคุยเก่งบวกดูแลเก่งไปในตัวนะคะ ในสมัยนี้ก็จะเป็นคนดูแลธรรมชาติ คนดูแลที่ดิน มีความเชื่อในเรื่องการรีไซเคิล นำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่สามารถสร้างความหมายได้ โดยทั่วไปร่าเริงเอาใจใส่ เป็นพ่อแม่ที่ทุ่มเท สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกๆ รักษาบ้านให้น่าอยู่ ผู้หญิงจะทุ่มเทให้กับสามีคอยสนับสนุนเขาในด้านความเชื่อหรือศรัทธา ทั้งชายและหญิงมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน ได้รับการยอมรับจากเพื่อนบ้านและผู้คนรอบข้าง ถ้ามีปัญหาจากสุขภาพนะคะ จะเกิดจากการกินเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ควบคุมน้ำหนักค่ะ มักจะมีบุคคลที่เป็นต้นแบบของตัวเองนะคะ คอยให้คำปรึกษา คอยให้แรงบันดาลใจที่จะทำให้ก้าวไปข้างหน้า เขาจะมีศาสนาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต หรือไม่ก็จะรู้สึกเชื่อมั่นในศรัทธาถึงสิ่งที่มันเหนือกว่าชีวิตประจำวัน แม้จะพบเจออุปสรรคหรือความล้มเหลว ก็จะยืนหยัดในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แล้วก็กลับมาสู่เส้นทางเดิมได้ สามารถเป็นนักเทศน์ครูอาจารย์วิทยากร และบ่อยครั้งก็จะทำงานกับเด็กๆนะคะ ได้รับตำแหน่งที่มีคนให้ความไว้วางใจ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะบัตรปฏิบัติต่อผู้ใหญ่อื่นคนอื่นๆเหมือนว่าเป็นเด็กเนาะ เสมือนว่าเขาก็คือผู้ดูแลมักจะเจ้ากี้เจ้าการคอยอยากถามไถ่เรื่องของคนอื่น เป็นคุณป้าข้างบ้านท่านหนึ่งนะคะ สอดรู้สอดเห็น เออ เธอเป็นไงมั่งทำอย่างนี้สิแหมมันอย่างนี้มันดีกว่านะอะไรเงี้ย มักจะชอบบอกคนอื่นว่าควรจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็ควรจะไปทำให้เป็นอาชีพอย่างเช่น เป็นผู้ให้คำแนะนำไปเลย ให้คำปรึกษา หรือทำแนวการศึกษาไปเลยนะคะ เขาไปเป็นคุณครู แล้วหรือว่าเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้นะคะการเลี้ยงดูของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่คนนะ แต่ยังรวมไปถึงสัตว์ สิ่งของสถานที่ธรรมชาติ ดูแลทุกอย่างเลย เสมือนหนึ่งว่าเขาเกิดมาเพื่อดูแล มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่ใช่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่คิดขึ้นมา create ขึ้นมาจากศูนย์ แต่จะเป็นการนำสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วกลับมาทำใหม่ให้มันดีขึ้น คือการต่อยอด หรืออาจจะ copy สร้างสำเนาทำซ้ำเก่งแล้วมีแนวคิดที่ว่าศิษย์ควรเก่งกว่าครู เหมือนกับถ้าเขาเป็นคุณครูเขาจะโอเคกับการที่ศิษย์เนี่ย คือสนับสนุนให้ลูกศิษย์เนี่ยไปได้ดีกว่าตัวเอง เทพอดิตีสอนให้รู้จักการสร้างใหม่จากเมล็ดพันธุ์ จึงมักจะเตรียมการเพื่ออนาคตและดูแลให้ทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์สำหรับคนรุ่นต่อไป ไม่ว่าจะทั้งสิ่งของจับต้องได้หรือว่าเป็นการสอนก็ตามนะ เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะต้องเตรียมเพื่อให้คนที่เขาดูแลเนี่ยไปเจริญงอกงามต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเรื่องลูกตัวเองอ่ะชอบสอนชอบเป็นคุณแม่เนาะ แต่ถ้าจะมีลูกเองเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามีก็มีหลายคนไปเลย หรือไม่ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการมีบุตรนะคะ เหมาะกับการเป็นคนปลูกพืชผักทำสวนสมุนไพรก็ได้ ถ้าไม่ได้ไปดูแลคนก็ดูแลสัตว์ดูแลพืชก็ได้นะคะ มีความสุขเมื่อได้ใช้ชีวิตตามจังหวะเวลาของที่มันควรจะเป็น จังหวะของฤดูกาลและวัฒนธรรมท้องถิ่น คือถ้าใครไปดูในช่องพี่อุ๋ยแล้วเห็นตรง description ของช่องอะประโยคแรกที่พี่อุ๋ยเขียนก็คือว่า การดูดวงก็เหมือนการดูพยากรณ์อากาศ เราจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้องดูก่อนใช่ไหมว่าวันนี้ฝนมันจะตกหรือเปล่า หรือว่าอากาศมันจะดีหรือเปล่า เนี่ยค่ะ คือพี่อุ๋ยก็แบบ เพราะพี่อุ๋ยอ่ะมีลัคนาอยู่ในปุณวสุ นะคะ แล้วก็ มีดาวเสาร์อยู่ในปุณวสุ เออ สองอย่าง แต่ลัคนาอยู่ปทาที่สี่ เรา เราได้ยินอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าพอเรามาทำตรงเนี้ย เราก็เลยเข้าใจเลยว่า อ๋อ ทำไมฉันถึงพูดแบบนี้ คือมัน มันมีเวลาที่เหมาะสมของมัน แล้วก็เราอ่ะมักจะมีความสุขเมื่อเราได้ใช้ชีวิตตามจังหวะเวลาที่มันสมควร มันเหมาะสม เออ เราก็เก็ตเลยนะคะ มักจะเป็นคนที่ร่าเริงมองโลกในแง่ดี เคารพกฎ อืม อันนี้อาจจะไม่ได้รวมถึงพี่อุ๋ยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากก็จะเคารพกฎเกณฑ์นั่นแหละค่ะ ทำงานร่วมกับชุมชนได้ดี เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์และการเจริญงอกงาม แต่ว่า อาจจะมีการต้องปรับตัวสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่ามันจะมีความเจมินายผสมอยู่ใช่ไหม จะมีคู่ คือด้านหนึ่งอาจจะเป็นด้านมืดอีกด้านจะเป็นด้านสว่าง เราจะต้องปรับตัว ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมันต้องมีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะคะ แต่ทาง ทางนักกษัตริย์เนี่ยจะมักจะต้องมีการปรับตัว แล้วก็อาจจะ create อุปกรณ์อะไรบางอย่าง เพื่อใช้ปรับตัว เช่น Myers-Briggs อะค่ะ สองพี่น้อง Myers-Briggs นะ หนึ่งคนที่ชื่ออิซาเบลอะ เขาจะมีดวงจันทร์อยู่ที่นี่ เขาก็ช่วย กัน develop เอ่อ แบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ ขึ้นมา เพราะเขาอยากจะเข้าใจความสัมพันธ์ของตัวเองกับสามีเนาะ ก็เลยเขากับพี่สาวเนี่ยก็เลย create แบบทดสอบที่จัดคนออกมาเป็น สิบหก บุคลิกภาพนะคะ ถ้าใครเคย ทำตอนสมัครงานหรือตอนเรียนมหาลัยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นความพยายามในการเข้าใจบุคคลอื่นเนาะ นักจิตวิทยาอย่างคาร์ลยุงก็จะมีตำแหน่งดาวตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ มันคือการเกิดมาเพื่อเราอยากเข้าใจคนอื่น เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะ จะทำให้มักจะมองโลกในแง่ดี การบูรณะซ่อมแซมหรือนำมาใช้ใหม่เนี่ย ก็ครอบคลุมไปทั่วเลยนะคะ เช่นการเอาของเก่ามา มา reuse หลงไหลในของโบราณ รถโบราณ รถคลาสสิก อาจจะเป็นสถาปนิกเป็นช่างก่อสร้างทำงานปรับปรุงอาคาร งานฟื้นฟูหรือกู้คืนในทุกประเภท ขบวนการ reuse recycle ก็ต้องอาศัยนักษัตรนี้ ทางจิตวิญญาณเนี่ยเป็นการไถ่บาปการให้อภัยและการปรองดองนะคะ เพราะว่ามันแปลว่าการกลับมาอีกครั้งไง เออ เราพลาดไปแล้วเรากลับมาใหม่ได้ เขาจะให้ให้อภัยคนอื่น แล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องมีโอกาส ให้โอกาสกันหน่อย ครั้งแรกมันอาจจะผิด มักตระหนักอย่างชัดเจนถึงด้านมืดของความเป็นมนุษย์นะคะ แต่ก็สามารถ ชอบวิจารณ์และตัดสินคนอื่นได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เหมาะสมคือ การมีผู้ที่เป็นต้นแบบ ที่มีคุณธรรมควรค่าแก่การเอาเป็นแบบอย่าง คือถ้าคุณมีดาวสำคัญอยู่ตรงนักขณะลักษัตริย์นักกษัตริย์เนี้ย ควรจะหา role model ที่เขาเป็นคนดีจริงๆ ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ได้ เป็นคน เห็นแก่ตัวหรือว่าต้องการอย่างอื่นนอกเหนือไปจากการช่วยเหลือคนนะคะ อย่างไรก็ตามคุณมีความ ชัดเจนในเป้าหมายของตัวเอง แต่ถ้าผิดก็ไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองจะผิด แต่เมื่อไหร่ที่ยอมรับก็จะสัญญาว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง บางครั้งอาจจะ หยุดทำอะไรบางอย่างนะคะ คือเรียกว่าถอยออกไป แต่สุดท้ายก็จะต้องกลับมาทำใหม่ พระวิษณุเป็นเทพที่ปกครองตรงนี้ มุ่งหาความมั่นคง และทำงานหนักเพื่อรักษาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มักจะช่วยเหลืองานชุมชน งานกลุ่ม งานบริการ ทางศาสนานะคะ คือหมายถึงว่าชอบ เอ่อ ให้ให้บริการแบบว่าเอาตัวเอาเวลาตัวเองไปทำงานเพื่อสังคม การจัดตารางเวลาและการตรงต่อเวลาทำได้ดีมาก โดยเฉพาะปาดาสุดท้ายนะคะ ปาทาสุดท้ายเนี่ยมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษต่อจังหวะธรรมชาติของวันและฤดูกาล ในขณะที่ปาทาอื่นๆจะมุ่งความสนใจไปที่ปฏิทินและเวลาตามระบบ เออคือลัคนาพี่อุ๋ยอยู่ที่พาดาโฟปาดาที่สี่นะคะ คือชอบจัดตารางมาก ถ้าใครสังเกตว่าแต่ละเดือนเนี่ยพี่อุ๋ยจะรู้แล้วว่า เฮ้ยฉันจะต้องโพสต์เวลานี้เท่านั้น หรือว่าฉันจะต้องทำเป็นตารางตาราง คือ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราเป็นชาวธนูที่ไม่มีแบบแผนอะไรเนาะ แต่เออโชคดีที่มีปุณวสุมาช่วยนะคะ จึงทำให้เราเป็นคนมี มีระเบียบนิดนึง อ่า มาดูในแต่ละปาดาปทานะคะ คือในแต่ละนักกษัตริย์จะแบ่งเป็นสี่ปาดา แล้วแต่ละปาดาจะถูกควบคุมโดยแต่ละดาวที่ต่างกัน ปาดาหนึ่งของปุณวสุจะพูดน้อยเน้นธรรม ปาดาสองฉลาดประสบความสำเร็จจากการคิดวิเคราะห์ เช่นเชคสเปียร์นะคะ ปาดาสามเป็นนักพูดและนักเขียนได้ดี อยากมีคู่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ส่วนปาดาสี่เนี่ยจะมีโอกาสซ้ำสอง ถ้าพระจันทร์และดาวศุกร์อยู่ตรงปาดาสี่จะมีพรสวรรค์ทางดนตรี มีความชื่นชอบพิเศษต่อดนตรีประเภทสาย string instruments นะคะ คุณแม่ก็เป็นแม่บ้านยอดเยี่ยม แบบ ตกแต่งบ้านแล้วก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย คู่ครองก็จะทำสิ่งที่ ที่ที่เหลืออยู่ก็คือการทำงานนะคะ คือหมายถึงว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ดีอ่ะ ดังนั้นเขาก็จะไม่ได้มีเวลาไปออกไปทำงานนอกบ้านเนาะ แก่นสำคัญอ่ะมาดูฤกษ์ยามนะคะ เมื่อพระจันทร์เข้ามาอยู่ใน ในลัคนานักษัตรนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นเดือนละครั้งเนอะเราต้องคอยเช็คนะคะ ก็ต้อง เอาอะไรไปรีไซเคิลนำสิ่งที่ เราอาจจะเก็บไว้ตั้งนานแล้ว เปิดตู้ดูซิ เอามาดูเออเผื่อมันจะเจอของสำคัญหรือสิ่งที่เราเอามาใช้กลับมาให้เป็นประโยชน์ใหม่ได้ หรือปรับเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเอง เป็นวันที่ควรเปลี่ยนมุมมองของโลก เปลี่ยนวิธีการทำสิ่งต่างๆ เปิดใจให้กับอีกด้าน หรือมุมมองที่ตรงข้ามหรือต่างออกไป เป็นวันมงคลสำหรับพิธีกรรมดูแลสุขภาพและการเยียวยา แต่ไม่ควรจัดงานแต่งงานในวันนี้ โอเค เหมาะสำหรับทุกอย่างยกเว้นการแต่งงานนะคะ เหมาะกับการตั้งเป้าหมายหรือให้คำปฏิญาณกับตัวเอง เพื่อว่าเราเช่นเราจะบอกว่า เฮ้ย ต่อไปเนี้ยฉันจะอ่านหนังสือวันละห้าหน้าเนี่ยค่ะ ให้เลือกนักษัตรนี้เพราะว่าเราจะทำได้ เหมาะสำหรับการหว่านเมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคต และถ้าเดินทางไปทางทิศเหนือ จะช่วยคุณพบสิ่งที่หายหรือถูกลืมทิ้งไว้ หนึ่งในวิธีแก้เคล็ดที่น่าสนใจคือ ปลูกพืชทางด้านทิศเหนือของบ้าน เพราะทิศเหนือมันไม่ได้รับแสงสว่างเนาะ ดังนั้นพืชตรงเนี้ยเขาจะไม่ต้องการแสงมาก อะไรก็ได้นะคะที่เป็นพืชพันธุ์เลย เราก็จะ ทำให้ เจอ alter ego ที่ซ่อนอยู่ในเงามืด มันมันจะเป็นประโยชน์ลองทำดูนะคะ ดีไม่ดียังไงก็มาบอกด้วย เราจะมาดูตัวอย่างของบุคคลสำคัญนะคะ เจ้าหญิงเคทนะคะ มีดาวจันทร์และราหูอยู่ในปุณวสุเห็นไหม เจ้าหญิงเคทเขาเกิดวันไอ้นี่นะคะ จันทรุปราคา สังเกตว่ามันจะเป็นวันฟูลมูน ที่อยู่กับราหูและเกตุอ่า เป็น Princess of Wales นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะให้กับ Queen องค์ต่อไป เพราะว่า สามีนะพระนางเนี่ย ก็คือวิลเลียม เขาจะเป็นคิงต่อจากชาลส์เพราะเป็นลูกคนโตเนี่ย จากผู้หญิงที่แบบ เป็นคนสามัญชนธรรมดาเลยอะแล้วจะขึ้นไปกำลังจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งควีนแล้วสวยมากเลยนะคะ ดูสิโอ้ เลิศไปซะทุกอย่าง มาเชคสเปียร์ค่ะ เกิดวันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งห้าหกสี่ นานมากแล้ว สมัยยังไม่มีกล้องนะ เราก็เลยได้แต่ภาพภาพวาดของท่านนะคะ ท่านก็จะมีลัคนาอยู่พาดาสุดท้ายเห็นไหมคะ แต่ก็ มี ดาวเนี่ยกระจายไปไหนหลายๆ หลายๆราศีเลยนะคะ ไม่ได้โฟกัสเหมือนกับ บุคคลสำคัญทั่วไป แต่ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะจะเมื่อเมื่อเราพูดถึงเรวตี้อ่ะเราจะมาพูดถึงท่านอีกรอบ เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นตัวแทนของการพูดการเขียนถูกไหม ซัมมันสมองเนี่ย คือท่านต้องมีมันสมองที่พิเศษมากๆเลยถึงได้อยู่เรวตี้ที่พดาสุดท้ายนะคะ อดใจรอนะคะ อ่าคนนี้ Forbes ค่ะ เคยได้ยินนิตยสารการจัดอันดับ สิบ อันดับ Forbes ไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นรุ่นหลานนะคะ จริงๆ รุ่นปู่เป็นคนก่อตั้ง รุ่นพ่อสืบต่อ แล้วเขาอะชื่อ Steve Forbes เนาะเขาจะเป็นคนที่ทำให้นิตยสารเนี้ยมันโด่งดังขึ้นมาในยุคที่มีอินเทอร์เน็ต เขาก็เอา Forbes เข้าอินเทอร์เน็ต คือมันไม่ตายอะคือใครว่านิตยสารหรือ print publishing ทั้งหลายจะตาย ก็ไม่ไม่ตายถ้าเรารู้จักปรับตัวแล้วเขาอะเออคือนิตยสารเนี่ยเขามีชื่อเสียงในด้าน editorial อยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาจะคัดเลือกข่าวที่มันน่าเชื่อถือ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ทำให้มันอยู่ในระดับที่ว่าไม่มีใครเทียบได้ ด้วยการที่เขาก็จะเหมือนจัดอันดับอะค่ะ แล้วอันดับของเขาก็ไม่ได้เป็นอันดับมั่วซั่วเนาะ ไม่ใช่แบบอันดับเอ่ออายุยืนที่สุดในโลกอะไรเงี้ยไม่ใช่ ก็จะเป็นผู้ทรงอิทธิพล ผู้ที่ทำความแบบเออมีอิทธิพลต่อสังคมอะไรเงี้ยค่ะอ่ะ anyway พูดซะเยอะเขามีดาวเยอะมากเลยนะคะ ในนักษัตริย์นี้มีทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ก็แปลว่าเกิด new moon เนาะ แล้วก็มีดาวพุธถอยหลังอยู่ปุณวสุนะคะ เกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เวลาตีหนึ่งครึ่ง ที่มอริสทาวน์ ยู เอส เอ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่เขาเขาอยู่ในวงการสื่อเนาะ แล้วก็สามารถมาเป็นที่หนึ่งได้อะในวงการสื่ออ่าเคียนูเคียนูก็แน่น แน่นเลยนะคะในปุณวสุเอ่อมีพระจันทร์ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคาร แต่น่าจะเป็นแค่ดาวศุกร์ที่อยู่ในพาดาโฟนะคะ เขาเกิดวันที่ สอง กันยายน หนึ่งเก้าหกสี่ เวลาตีห้าสี่สิบเอ็ด เกิดกรุงเบรุตนะคะ ไปเกิดเลบานอนนู่นแน่เป็นนักแสดงที่ก็ยังคงมีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันนี้ ยังคงมีหนังเล่น ยังคงแบบเป็นดาวค้างฟ้าน่ะ เอาจริงๆ อันนี้พี่อุ๋ยเอารูปสมัยเขายังหนุ่มนะ แต่ปัจจุบันเขาก็มีความฉุเพิ่มขึ้น มีความชราเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังหล่ออยู่นะคะ ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีทีเดียวในในวงการ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ พี่อุ๋ยก็จบลงแล้ว มีใครมีอะไรอยู่ตรงนี้มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ววันพุธเราก็จะมาต่อกันในนักษัตริย์ที่แปดที่ชื่อว่าปุษยาค่ะ สวัสดีค่ะ